ผมแม่งยาวชิบหายเลยนะฮะ เออ เดี๋ยวก็ต้องหาหาเวลาไปตัดนะ ยาวด้วย ลุงลังด้วย กระเซาะกระเซิงด้วย แถมงอกอีกต่างหากนะ ไม่ได้โดนผึ้งต่อย อ่า แล้วโดนนานหรือยัง อ่า ไม่ใช่โดนต่อต่อย แล้วโดนนานหรือยัง ผึ้งต่อย อ่า ตกลงผึ้งต่อยหรือต่อต่อย ก็ผึ้งต่อย อ้าว ตกลงผึ้งต่อยหรือต่อต่อย ต่อยนานหรือยังไอ้สัตว์ โอ้ เล่นมุกอะไรเนี่ยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ มีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะ เรื่องที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบก็คือ ณ ตอนนี้นะครับ สื่อกระดาษ สื่อกระดาษอย่างหนังสือพิมพ์กีฬารายวัน เมื่อก่อนนี้มีอะไรบ้างนะ สตาร์ซ็อกเกอร์ สปอร์ตพู สปอร์ตแมน สยามกีฬานะครับ ก็ล้มหายตายจากกันไป แต่ ถือกำเนิดใหม่ขึ้นมาใหม่นะฮะ ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ตอนนี้สองฉบับสื่อกระดาษอย่างหนังสือพิมพ์กีฬารายวันนะก็คือ สปอร์ตพู X นะฮะ อันนึงคือ สปอร์ตพู X อีกอันนึงคือกีฬาสยามนะ ก็สยามกีฬาเก่าเกิดใหม่ ใช้ชื่อเดิมไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนจากกีฬาสยามอ่ะจากสยามกีฬาเป็นกีฬาสยาม ส่วนสปอร์ตพูนะฮะ แน่นด้วยเนื้อหาและข้อมูลนะ ก็เปลี่ยนจากสปอร์ตพูเฉยๆเป็นสปอร์ตพู X นะครับ วางแผง ทุกวันนะฮะ ตอนเช้าๆของทุกวัน นะ ที่ร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ หาซื้อได้นะครับ ใครที่ยังคิดถึงการอ่านตัวอักษร การอ่านตัวหนังสือจากกระดาษ คิดถึงอ่าคิดถึงกลิ่นนะ กลิ่นของหมึกพิมพ์ คิดถึงเสียง ดังแจ๊ะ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  ไม่ใช่นะ เสียงดังแฟบแฟบเสียงพลิกหน้ากระดาษนะครับ คิดถึงการ นั่งขี้ไปอ่านหนังสือพิมพ์ไปจิบกาแฟไปนะครับ ก็ หาซื้อได้เป็นประจำทุกเช้านะครับ ทุกเช้าถ้าท่านไม่อุดหนุนกันเดี๋ยวก็คงอยู่ได้ไม่นาน แต่ถ้าท่านอุดหนุนกันยังไม่ทอดทิ้งกัน ก็จะอยู่ไปตลอดกาลนะอยู่ไปเรื่อยๆนะจนกว่า มันจะถึงคราว ที่ล่มสลายแหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีวันนั้นหรือเปล่านะ ก็อยู่ที่พวกเราทุกคนใครเป็นแฟนกีฬารุ่นเก่าๆนะฮะ ช่วยช่วยอุดหนุนกันหน่อยรุ่นใหม่ๆลองดู ลองอ่านข้อมูล อ่านเรื่องราวอ่านคอลัมน์อ่านสกู๊ป นะครับ จาก หน้ากระดาษดู จากบนหน้ากระดาษดูนะครับอ่ะ มาเข้าเรื่องของ เกมฟาดแข้ง สัปดาห์นี้นะฮะสุดสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสุดสัปดาห์สุดท้าย ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้านับเป็นพศ สองห้าหกหก ถ้าคศก็ สอ ศูนย์สองสาม นะพอเข้ามาชูเอ่อเข้ามาชูเข้ามาสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายก็จะเป็นช่วงที่เรียกว่า คริสต์มาส Boxing Day นะเตะ พรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ นะวันอาทิตย์นี่คริสต์มาสอีฟนะฮะพอวันจันทร์นี้หยุดหมดนะวันจันทร์นี่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคม คือวันคริสต์มาสแล้วก็วันที่ยี่สิบหกวันแกะห่อของขวัญนะฮะคือวันอังคารที่ยี่สิบหกธันวาคมก็เรียกว่าวัน Boxing Day ซึ่งแปลเป็นไทยได้อีกอย่างว่าวันเตะกันให้ตายหงตายห่านกันไปข้าง ก็เป็นประเพณีของฟุตบอลอังกฤษที่สืบทอดกันมา นานนมนะครับคือถ้าเป็นวันหยุดเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ มันต้องมี เขาเรียกว่ามันต้องมีมหรสพนะฟุตบอลก็ถือว่าเป็น entertainment อย่างหนึ่ง ที่เมืองหลวงลูกหนังเขาเพราะฉะนั้น ถ้า วันหยุดนักขัตฤกษ์นะวันหยุดปุ๊บต้องมีฟุตบอลแข่ง นะคนที่ได้หยุดต้องได้ออกไปดูเกม ฟาดแข้งที่สนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายึดถือตรงนี้มาช้านานพอวันหยุดวัน Boxing Day ก็ต้องเตะเห็นไหมฮะจะเตะวันเสาร์เนี่ยคือพรุ่งนี้เตะวันเสาร์ พักวันอาทิตย์พักวันจันทร์พักแค่สองวัน วันอังคารเตะต่อเลยแล้วก็ต่อเนื่องยาวไปจนถึง สิ้นปี นะครับนี่คือสุดสัปดาห์มหาโหดของฟุตบอลอังกฤษเขา เดี๋ยวดื่มน้ำนิดนึง อ่า สบายตับไม่ใช่แล้วนะนั่นนั่นน้ำน้ำยาเร่งราก นะครับพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบสามธันวาคมศึกพรีเมียร์ลีกมีเตะกันทั้งหมดหกคู่แมนซิตี้นะครับไปทำศึกชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะเข้าไปชิงชนะเลิศกับฟลูมิเนนเซ่ตอนนี้ทุกท่านทราบผลการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแมนซิตี้จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ตัวเองได้สำเร็จหรือเปล่านะเป็นแชมป์โลกครั้งแรกผมดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าจริงเอาจังนะเพราะนั้นก็ขาดแค่แมนซิตี้นอกนั้น ลงเตะกันครบครันมีที่น่าสนใจที่สุดอยู่สองคู่นะฮะคู่แรกของคืนวันเสาร์ ถ้าเป็นที่อังกฤษเนี่ยก็เที่ยงครึ่งถ้าบ้านเราก็ทุ่มครึ่งนะฮะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรถบัสสีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอำตัวเองนี่แหละนะโดนอำมาตลอดทั้งสัปดาห์ก็อำตัวเองบ้างไม่เป็นไรนะอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ดึก เที่ยงคืนครึ่งนะของคืนวันเสาร์นี้คืนวันพรุ่งนี้ก็ เป็นเกมที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน จะ ห้ำหั่นกับ อาร์เซนอลนะอาร์เซนอล เนี่ย อาร์เซนอลหรือไอ้ปืนโตทะลักเดือดก็ถือว่าเป็น เกมช่วงชิงตำแหน่งจ่าฝูงและก็อาจจะหมายถึงการชิงตำแหน่งแชมป์แบบไกลๆนะครับคู่ระหว่าง หงแดงกับ The Gunners เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาว่ากันอย่างละเอียดถี่ถ้วนส่วนวันนี้นะฮะขออนุญาตพูดถึงเกมที่ลอนดอนสเตเดียมก่อนนะครับพูดถึงเกมระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่า สำคัญมาก คือ นัดล่าสุด นะครับแมนยูเนี่ยทะลึ่งนะอยู่ดีไม่ว่าดี ไปอุดประตู ที่แอนฟิลด์แล้วก็กลายเป็นทีมแรก ที่ไม่แพ้ลิเวอร์พูล ที่บ้านของพวกเขาในฤดูกาลนี้นะฮะลิเวอร์พูลนี้เสียสถิติชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่พอนะครับ เท่านั้นไม่พอเป็นทีมแรกที่ไม่เสียประตูที่แอนฟิลด์ในฤดูกาลนี้อีกต่างหากไม่เคยมีใครทำได้โอ้โหแต่เขาห้ามภาคภูมิใจนะอันนี้ต้องขอกันเอาไว้เขาบอกว่าอย่าอย่าภาคภูมิใจ มึงมึงภาคภูมิใจไม่ได้เดี๋ยวโดนกันนะกันไหนนะครับเขาห้ามภาคภูมิใจ เท่านั้นไม่พอนะฮะไป ไปเขี่ยเขาลงมาจากจ่าฝูงอีกโอ้โหเขาเรียกว่ามึงเนี่ยก่อกรรมทำเข็นสามเด้งเลยเพราะนั้นนะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ หนักหน่อย โดยเฉพาะผมเนี่ยวันๆต้องมานั่งอ่านคอมเมนต์วันๆต้องมานั่งฟังนั่งเห็นอะไรที่มันไม่ค่อยเจริญหูเจริญตาบางคนบอกพี่ก็อย่าไปสนใจพวกอย่างนี้สิพี่ก็ดูแต่ดีๆก็ดูแล้วครับ นะก็จริงๆก็ไม่ได้อยากสนใจแต่มันแต่มันเห็นน่ะมันเห็นแล้วมันก็รู้สึกใช่ไหมล่ะมันเห็นแล้วมันก็แบบเราก็คนน่ะมันก็อดอดนึกอดคิดอะไรมากไม่ได้ โทษฐานที่ไปทะลึ่งทำแบบนั้นนะครับแล้วพรุ่งนี้ ต้องบุกไปเยือนเวสต์แฮมซึ่งนี่มีซึ่งด้วย เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเวสต์แฮม บุกไปเยือนแอนฟิลด์ในศึกคาราบาวคัพนะฮะรอบแปดทีมสุดท้าย แล้วโดนระเบิดโถส้วมมาแหลกเหลวเลยนะฮะไม่เหลือซาก ห้าประตูต่อหนึ่งโอ้โหได้รับคำชื่นชื่นชื่นชมล้นหลามบอกนี่ไงไม่อุด ไม่อุดแล้วเล่นสนุกนะเปิดเกมสวนเป็นระยะ สวนเป็นระยะเฮียอะไรผมเห็นกว่าจะได้ยิงครั้งแรกเนี่ยนาทีที่เจ็ดมิบนะฮะ <laughs> สร้างวาทกรรมกันไปเวสต์แฮมอุดนะฮะย้ำอีกครั้งว่าอุดแล้วก็อุดไม่อยู่อุดไม่เป็น มีความผิดพลาดเยอะแยะมากมายเสียประตูเร็ว นะครับพอเสียประตูเร็ว ก็อันไม่ไหวนะครับทำนบแตกนะยาง รถบัสยางแตกก็โดนเจาะไประเบิดต้องใช้คำว่ายางระเบิดเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้เขาก็เลยดูสิมาจ้องสิอ้าวแล้วเวสต์แฮมมาเจอกับแมนยูทีมที่เพิ่งแพ้พวกพี่พรีมา ห้าหนึ่ง มาเจอกับทีมที่เพิ่งยันเสมอพวกพี่พรีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์โอ้โหมันหมายความว่ายังไงแบบนี้ หมายความว่ามึงอย่าพลาดนะ <laughs> มึงอย่าพลาดนะ โอ้นะก็อุตส่าห์พ้นความกดดันมาได้สักประมาณห้าวันนะ ห้าหกวัน เด็กผีต้องมาเจอกับความกดดันครั้งใหม่นะฮะโอ้ยอาทิตย์ที่แล้วนี่กว่าจะรอดออกมาได้นี่ใจหายใจฟ้ำต้องไปเยือนเวสต์แฮมซึ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะก็โดนนะก็โดนจากความผิดพลาดของอ่าถ้ายังถ้ายังจำกันได้นะฮะดาวิดเดเคอาร์นะฮะรับบอลพลาด ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพลาดท่า พ่ายแพ้ The Hammers นะครับ The Hammer แพ้ขุนค้อนเวสต์แฮมเนี่ยที่ลอนดอนสเตเดียมหนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมนี้นะครับพรุ่งนี้ เอริกเทนฮากจะได้ ขุนพลสำคัญกลับมา นั่นก็คือบรูโน่แฟร์นันด์ส เมื่อกัปตันทีมอย่างบรูโน่กลับมานะครับเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วจะใช้ชุดเดิมหรือมีการปรับตำแหน่งถ้าปรับตำแหน่งใครจะเป็นคนหลุดออกจากตำแหน่งนะอันนี้พูดถึงทีมชุดล่าสุดที่บุกไป ยันเสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่แอนฟิลด์ซึ่ง ถามผมนะเล่นเล่นเกมรับกันได้ดี สามารถเล่นเกมรับกันได้ดีและอะไรที่มันดีเนี่ย ก็ไม่ไม่ควรจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ผมมองว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเป็นเป็นคนที่ ไม่ไม่ rotation อะไรมากมายนะครับไม่ไม่ไม่ rotation อะไรมากมายจะยึดติดทีมที่มีผลงานดี นะสมมติว่าทีมที่โชว์ฟอร์มได้ดีชนะคู่แข่งหรือ ไม่แพ้คู่แข่งแล้วเล่นดีเนี่ยเขาจะเขาจะคงทีมนั้นไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของปีศาจแดงที่จะบุกไปเยือนลอนดอนสเตเดียมในวันพรุ่งนี้เนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงเต็มที่นะเต็มที่เพียงแค่ตำแหน่งเดียว นั่นก็คือการให้บรูโน่แฟร์นันด์กลับมาเป็นตัวจริงนอกนั้นเหมือนเดิมหมดองเดรโอนาน่าเฝ้าเสาแผง back four ทางขวาดาโลทางซ้ายลุคชอคู่เซนเตอร์แบ็กดีอยู่แล้วนะฮะก็เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อจอห์นอีแวนส์กับราฟาเอลวาราน ปัญหามาอยู่ตรงกลางเนี่ยแหละนัดที่แล้วใช้มิดฟิลด์ตัวรับคู่กันคือโซฟิยานอัมราบัตกับ เจ้าหนูวัยสิบแปดคอบบี้ไมนูนะโดยมีสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยเป็นหน้าต่ำ ถามว่านัดเนี้ย สามตัวกลางจะต้องเปลี่ยนแน่ๆเพราะว่าบรูโน่กลับมาใครจะหลุดนะครับถ้าถามผมสมมติถ้าผมเป็นกุนซือปีศาจแดง ผมจะให้สกอตแม็กโทมิเน่ ไปนั่งสำรองก่อนเพราะว่าถ้าพูดถึงรูปเกม ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรแต่มีประโยชน์ในการสอดในการทะลุขึ้นไปทำประตูเกมนี้ต้องการรูปเกมก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะผมนะอันนี้ผมผมจะใช้มิดฟิลด์ตัวรับคู่กันฮะคือ อัมราบัตกับไมนูแล้วก็มีบรูโน่แฟร์นันเนี่ยเป็น playmaker หมายเลขสิบข้างบนสามตัวก็ชุดเดิมนะหวังพึ่งได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนใหญ่ก็พึ่งอะไรไม่ค่อยได้ฮอยลุนหน้าเป้าทางซ้ายกานาโชทางขวาก็อันโตนี่เดือหมุน แต่ถ้าให้ผมเดาใจของเอริกเทนฮาก ผมว่าแม็กทอมลูกรักจะไม่หลุดออกจากตำแหน่งและบรูโน่แฟร์นันด์จะได้ลงตัวจริงคนที่จะหลุดนะครับก็คือมิดฟิลด์ตัวรับที่มีอยู่สองคนจะหลุดไปหนึ่งคน นะถ้าให้ผมเดา ถ้าให้ผมทายใจของกุนซือชาวดัชผมทายว่าเขาจะเอา โซฟิยานอัมราบัตออกแล้วให้ไมนูเนี่ย เล่นเป็นตัวรับเพราะมีความสดมากกว่ามีความเร็วมากกว่าให้ไมนูเนี่ยเป็นตัวรับมีบรูโน่เนี่ยถอยลงมาช่วยตามจังหวะนะครับคอยวางบอลคอยสอดขึ้นมายิงแล้วก็ให้สกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยเหมือนเป็นกองหน้าตัวรองเป็นกองหน้าตัวที่สอง เกมนี้นะฮะผมดูว่าเวสต์แฮมเขาก็พักตัววันเมื่อกลางสัปดาห์มากะมาเอาตายนัดนี้บางทีก็คิดน้อยใจมึงจะมาเน้นเฮียอะไรกับกูนักหนานะครับเขามาเอาตายแน่นอนนะลูกเกม เอาตรงๆเผลอๆเวสต์แฮมครองบอลบุกมากกว่าด้วยซ้ำ และที่แน่ๆคือเกมนี้ แมนยูห้ามแพ้ ห้ามแพ้เด็ดขาดนะครับถ้าลองนึกดูจินตนาการดู ถ้าแมนยูกลับออกมาจากลอนดอนสเตเดียมด้วยสภาพที่ถูกยิงออกมาพ่ายแพ้ปราชัยออกมาโอ้โห <laughs> ดูไม่จืดละมึงนะโอ้ยรถบัสเมื่อเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเจอกับทีมที่โดนถล่มมาห้าลูกและไอ้ถ้ารถบัสไปแพ้ทีมที่โดนถล่มมาห้าลูกโอ้โห บอกได้คำเดียวนะฮะสั้นๆเลยว่า